เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดู mod ศูนย์ศูนย์ศูนย์ .jar กันนะครับทุกคนในเวอร์ชัน Minecraft Bedrock นะครับที่เป็น add-on มาดูซิว่า ศูนย์ศูนย์ศูนย์ .jar นะ Minecraft มือถือมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ สวัสดีครับ โอ้โห เดี๋ยวนะ ไอสัตว์นี่เอาแต่เริ่มเลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮียเฮียเฮีย อย่า เอาทำไมรอบนี้กูมาเกิดใต้ต้นอืมเฮียอะไรเนี่ยกูยังไม่ทันได้เล่นเลยไอ้ควาย ลูกโป่งมาตามกูมาแล้วโอเคก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมคนไทยที่กดไลค์ที่นิ้วกลางและกดติดตามที่นิ้วก้อยกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่เกม Minecraft นั่นเองนะฮะทุกคนวันนี้เว้ยเรามาอยู่กับ add-on หรือ mod ที่มีชื่อว่า ศูนย์ศูนย์ศูนย์ .jar นั่นเองนะครับผมทุกคนฮะ โอ้โหไอ้เหี้ยกูเข้าเซิร์ฟมากูก็เจอเหี้ยอะไรเลยเนี่ย ลูกโป่งเหี้ยอะไรวะหน้ายิ้มแม่งลอยมาฆ่าผมครับทุกคนแล้วทำไมมันมีวิลเลเจอร์ตรงนี้โหแล้วบล็อกอะไรมันเป็นแบบ <laughs> mod add-on เชี่ยเลยเนี่ยดูดิครับทุกคนต้นไม้ยังเป็นหน้ายิ้มถ้าเกิดผมทุบมีอะไรปะ อ๋อก็เป็นไม้ปกติละหรือยังไงไม่รู้นะครับทุกคน คือกูยังไม่ทันได้เล่นเชี่ยอะไรเลยเปิดมากูก็ตายเลยครับทุกคนให้มี เอ็น พี ซี ว่ะ ได้ของละหรือไงไม่รู้นะครับทุกคนโอเคช่างแม่งก็แล้วกันนะฮะ เออไม่มีอะไรนึกว่าจะเป็นผีนะครับทุกคน อือหือ ไอพวกเชี่ยนี่ก็ลอยเต็มเลยคลิปนี้ผมก็ไม่ได้ใส่ shader อะไรเลยด้วยนะครับทุกคน ภาพมันก็จะดูแบบว่าเป็น Minecraft ธรรมดาเนาะทุกคนและคือปกคลิปกูทำมานี่แบบอย่างเวอร์ไอ ปกคลิปผมทำมาเวอร์จัดครับทุกคนแต่คือคลิปข้างในเนี่ยแม่งแบบโอ้โหภาพอะไรวะมึงภาพอย่างกากไอเวนและปกคลิปอย่างเวอร์คือพอดีว่าผมอยากลองเปลี่ยนสไตล์การทำปกคลิปดูนะครับทุกคนสำหรับเกม Minecraft ที่แบบว่าหลอนๆอะไรอย่างงี้นะเออผมลองทำแบบนั้นดูมันก็ ดูดีนะครับเออกูนั่งทำเป็นชั่วโมงเลยนะครับซึ่งผมเอาแนวทางการทำมาจากช่องพี่คนหนึ่งนะครับทุกคนนั่นก็คือเป็นมัสนั่นเองนะครับซึ่งซึ่งเขาก็ได้สอนนะครับทุกคนแต่ว่าเขาจะทำเป็นของบนคอมนะน่าจะเป็น Photoshop หรืออะไรก็ไม่รู้นะครับทุกคนปกคลิปสไตล์นั้นน่ะเออซึ่งผมก็เอามาดัดแปลงเป็นแนวทางนะครับทุกคนมาทำในมือถือนั่นเองนะครับในแอป Pixel Lab ถือว่าพอใช้ได้เลยแหละนะครับทุกคนสำหรับปกคลิปมันก็ดูสวยดีนะครับเออแต่กูนั่งทำโคตรนานอ่ะผมก็ทำมั่วๆไปนะครับทุกคนจนมันออกมาตามที่เห็นนะเออมันก็ถือว่าสวยดีนะทุกคนแล้วก็ดูเหมือนว่า add-on นี้เนี่ยหมู่บ้านมันจะเป็นแบบว่ากลายเป็นสีแดงๆด้วยนะครับทุกคนแต่ตอนนี้เราต้องหาหมู่บ้านก่อนนะครับกูเจอแต่เหี้ยอะไรก็ไม่รู้ใน เอ็น พี ซี เต็มไปหมดเลยเวนแล้วนี่แบบ มึงจะยิ้มอะไรนักหนาวะ <laughs> โอ้โห กูเล่น Minecraft ทีไรกูเจอแต่เกาะไอ้เชี่ยอยู่แต่บนเกาะไอ้เวนโอ้โห มึงอยู่อย่างนี้เลยล่ะ <laughs> โอเคช่างแม่งก็แล้วกันกูดูทรงแล้วกูต้องพายเรืออีกแล้วมั้งเนี่ยอ๋อไม้มันจะเป็นสีแดงเหรอไอ เอ็น พี ซี เหี้ยด้วยมันเยอะจังวะเอาอุปกรณ์เริ่มต้นมาเลยก็แล้วกันเนาะทุกคนสตรง stick เรืออยู่ไหนวะอ๋อเราต้องลงน้ำก่อนอืมโอเคเพื่อให้มันปลดล็อกนะครับ เรือมาสวย อยากจะเจอหมู่บ้านว่ะถ้าเจอหมู่บ้านเราจะมีพวกอาหารมีอะไรอย่างงี้เนาะ โอ้เชี่ยแล้วเป็นทะเลทรายจะมีหมู่บ้านไหมเนี่ยมีหมู่บ้านทะเลทรายหรือเปล่า มึงเยอะจังวะไอ้พวกเชี่ยนี่ เชี่ยแหละครับทุกคน ไอ้ตรงทะเลทรายนี้เนี่ยกูนึกว่าเป็นทะเลทรายเว้ยทุกคนไอ้เชี่ยมันเป็นแค่เกาะทรายเฉยๆชิบหายแล้วกูจะเจอหมู่บ้านไหมเนี่ย เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยทุกคนด้านล่างนี้มันคืออะไร ทำไมกูไม่ค่อยเคยเห็น เอ้ามีกล้องว่ะ เฮ้ยคืออะไรอ่ะทำไมผมไม่รู้เลยไม่เคยเจอมาก่อนอ้าวมันจะมีแผนที่ว่ะครับ มีพวกธงพวกถ่าน โอ้ไอ้เชี่ยเกือบแตกไอ้เวนโอ้โหซอมบี้โอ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 ้มัวแต่ดูของอยู่ไอ้เวนเกือบตายนะครับทุกคนโอเคโอเคตอนนี้เราได้เป็นแผนที่มานะครับทุกคนมันจะเป็นแผนที่สมบัตินะครับเดี๋ยวเราจะลอง ไปตามดูนะครับไปขุดหาสมบัติดูนะครับเออในเดี๋ยวเราจะลองไปขุดหา ไอ้เชี่ยพูดมากกูตายเลย แล้ววิลเลจเจอร์ลอยเชี่ยอะไรเต็มไปหมดเลยวะไอเวนคือมึงไม่มีอะไรจะ spawn อ้าวเนี่ยทุกคนหมู่บ้านมันจะเป็นแดงๆแบบนี้เลยนะครับทุกคนก็คือมันเป็น texture ของไม้ใช่ไหมทำไมมันกลายเป็นสีแดงวะเชี่ยน่ากลัวจัดครับทุกคนเอ้ยโอเคตอนนี้เรามีอาหารแล้วนะฮะตามหมู่บ้านนี้น่าจะมีข้าวให้เก็บนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาเก็บดีกว่าตรงนี้ก็จะมีเหมือนเป็นเหมืองนะครับทุก ไอตัวเชี่ยเลยเนี่ย ไอทุกคนมันคือตัวเชี่ยอะไรวะขาวๆ เชี่ยอะไรมันยิ้มด้วยเอ้ยมันเป็นไอตัวของใน add-on นี้ป่ะผมไม่รู้มันชื่อห่าอะไรนะครับทุกคนใน add-on ศูนย์ ศูนย์ dot jar เนี่ยเออเดี๋ยวเราจะลองหาพวกอาวุธลงไป fight มาดูไหมครับทุกคนเออเดี๋ยวนอน save เตียงก่อนครับเวลาตายจะได้เกิดแถวนี้เนาะโอเคนอนบ้านนี้ก็แล้วกันเนาะทุกคน อ่าโอเค save ไว้นะฮะเราจะ craft เป็นขนมปังนะครับทุกคนโอเคเอามาแม่งหมดเลยสำหรับข้าว ได้ยี่สิบสองอันโอเคเลยสวยตอนนี้เราน่าจะมีอาหารกินเรื่อยๆแล้วนะทุกคนเพราะว่าเราอยู่ที่หมู่บ้านนะครับเออมีขนมปังกินไม่อั้นแล้วนะตอนนี้ผมจะลองลงไปเจอกับไอตัวนี้ดูครับทุกคน เอ้า ไอพวกนี้ตีได้เหรอเหมือนตีแล้วมันจะกลายเป็นไอ้นี่ป่ะ armor stand <laughs> what ได้เป็น armor stand มาเฉยเลยอะไรวะเนี่ยเมื่อกี้ไอ้เหมืองเมื่อกี้อยู่ไหนวะผมจะลองลงไป fight กับตัวขาวอ่านี่ไง โอ้มันมีตัวขาวอยู่ด้านล่างครับทุกคนผมไม่รู้ว่ามันโหดหรือเปล่านะ เราลงจะลองลงไปสู้กับมันดูสิมันคือตัวหลักของ add-on นี้ป่ะ เฮียแล้วลงไงวะเนี่ยกูลงไปแม่งอย่างนี้เลยเวนอืม มึงไม่ต้องเหลือเลือดให้กูก็ได้นะ สวัสดีครับ สวัสดี <laughs> เชี่ยอะไรเนี่ยมันมีใส่หัวก่อนฆ่ากูด้วยว่ะอะไรวะเนี่ยทุกคนมันคือตัวเชี่ยอะไรเนี่ยอ๋อมันคือสมายแมนเหรอไอตัวที่มันแบบว่ายิ้มนี่ครับ ถ้าเราฆ่ามันได้มันจะมีอะไรวะ เดี๋ยวลองใช้บล็อกฟ้ากระโดดลงไปดูนะครับทุกคนเผื่อมันจะ save damage เราได้คือเพิ่มขึ้นเนาะ มึงอยู่ไหนไอ้เชี่ยตัวยิ้มเมื่อกี้เนี่ยมึงโผล่มาเด้ มาไอ้สัตว์คุยเหี้ยอะไรกัน
แล้วเป็นคุยอะไรสัตว์แล้วเป็นคุยอะไรสัตว์ยี่ลูกหนีมาด่าคนไปใส่เป็นคนไปใส่เป็นคนไปเยี่ยสัตว์เอามาด่าคนไปเยี่ยสัตว์
สวยสวยได้อยู่ได้ได้อยู่เออกูแตกอยู่ดีไอ้เหี้ย โอเคครับทุกคนคลิปนี้บอกเลยว่ามันโคตรจะไร้สาระนะครับทุกคนเออคือไม่มีสาระไม่มีประโยชน์เลยเลยเหมือนดูข้ามเวลาไปงั้นแหละครับทุกคนเออปกคลิปทำอย่างดีในคลิปกูโคตรเชี่ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูของใน add-on นี้กันดีกว่าครับทุกคนว่ามันมีอะไรกันบ้างนะฮะเดี๋ยวลองดูซิว่ามันมีของอะไรเพิ่มมามั่งนะครับทุกคนอ๋อนี่ก็จะมีแต่พวก spawn ไข่นะครับ เออเนี่ยมี Win Villager Stalking นะครับทุกคนแล้วก็มีอะไรเนี่ย Red Entity Entity คืออะไรไม่รู้โอเคเอามาให้หมดเลยสิเราสามารถดูทีละตัวได้ไหมว่ามันคืออะไรบ้างอันนี้มันจะเป็น Villager ตาขาวหรือเปล่าวะเออกูไม่มาเอาชีวิตลงชีวิตรอดแม่งไล่สัตว์กูรีวิว add-on เลย <laughs> มาเป็นรีวิว add-on ซะงั้นโอเคนี่ก็จะเป็นอ่าไอพวกที่มัน spawn ขึ้นมานะครับทุกคนก็จะเป็น พวกเชียนี่แหละนะครับ บานเบอะกูเอามาทำไมเยอะแยะเนี่ย ต่อมาก็จะเป็น Red Entity นะครับ เฮ้ยตัวนี้ไม่เคยเจอ เฮ้ยตัวนี้โหดปะวะ เอ้ยเดี๋ยวเราลองสู้กับมันดีกว่าเนาะทุกคนเออ แล้วผมจะลองสู้กับตัวนี้ดูนะครับทุกคนเดี๋ยวลองดูตัวอื่นก่อน เดี๋ยวขอปรับเวลาก่อนนะครับทุกคนไอ้เชี่ยแม่งจะมืดอันนี้ก็จะเป็นตัวอะไรเอ่ยอ๋ออันนี้บอลลูนนะครับที่ฆ่าผมเมื่อต้นคลิปนะครับอี เชี่ยนี่แม่งเดี๋ยวมึงเจอกู แล้วก็เป็นสมายแมนนะครับตัวเดิมเมื่อกี้เลยอันนี้จะเป็น Dark Squid อ๋อเป็นปลาหมึกสีดำเหรอ มีอะไรดีมีเสียงแค่น่ากลัวแล้วก็อันนี้เป็นอะไรเนี่ย villager ทั่วไปเหรอ มีอะไรวะอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนอ่ะ แต่จะลองใส่ชุดเกราะ Netherite มาสู้กับพวกนี้ดูนะครับทุกคนดูซิว่าเราจะสู้ไหวไหมนะฮะ โอเคใส่ใส่เข้าไปสวยโอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มจากไอตัว Red Entity ก่อนเลยนะครับ เอา โอเคมาแล้วมาแล้วอือหืออือหืออือหือไม่เชี่ยโคตรจังวะเดี๋ยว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 พี่ชาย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 โอเคตาย ชิบหายแล้วไอ้ลูกโป่งมาไอ้เชี่ยลูกโป่งมาเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งตีกูนะไอ้สัตว์ ไอ้ตัวแดงๆตายแล้วมีอะไรวะครับทุกคนมันก็ไม่ได้ drop อะไรนะกลัวอะไรไอ้สัตว์เนี่ยไอ้เหี้ยหลายทีแล้วตั้งแต่ต้นคลิปแล้วมึงอะไอ้สัตว์อืม แตกไปดิไอ้ โอ้โหทำกูตั้งแต่ต้นคลิปแล้วกูหิวโอเคทุกคนคลิปนี้ไม่มีสาระ ไม่มีประโยชน์แล้วก็ไม่มีอะไรเลยครับทุกคน <laughs> ใครที่เข้ามาดูก็ขอโทษด้วยละกันนะทุกคนคลิปนี้ไม่มีห่าอะไรเลยปกคลิปคือกูทำแบบ อย่างดี แต่ในคลิปคือเชี่ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> ไม่ได้มีสาระไม่ได้มีความสนุกอะไรเลยเหมือนดูไปงั้นนะครับเป็นคลิปที่โคตรปัญญาอ่อนนะครับทุกคนโอเคคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก็แล้วกันครับมันเป็น playlist Minecraft ไปเรื่อยไงครับเออประมาณนี้แหละเดี๋ยวเราเจอใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับ add-on ศูนย์ ศูนย์ .jar ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับของ Minecraft มือถือนะครับเออถ้าเป็นในคอมมันก็จะแบบน่ากลัวหน่อยสำหรับ Minecraft มือถือก็อย่างเงี้ยแหละ add-on มันก็จะเออเออนะครับทุกคนไอ้เหี้ยนี่ก็จะ spawn เต็มไปหมดนะครับลก map กูเดินไปไหนก็เจอชิบหายโอเคคลิปนี้ไว้เท่านี้ก็แล้วกันไว้เจอคลิปหน้าครับผม